บางส่วนที่ไม่ได้ปูพื้นไว้นะครับ มันก็จะมีสีหยดบ้างนะครับ ส่วนไหนที่กันไว้เนี่ยมันก็จะกันได้อยู่นะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman dot exe ครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่กับเครื่องพ่นสีนะครับจาก Pumpkin นะครับที่ผมซื้อออนไลน์มาวันก่อนนะครับ รุ่นนี้เนี่ยคือ Pumpkin j-sy แปดร้อย นะครับผม หรือว่า Pumpkin J Series นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเครื่องเขาเล็กๆนะเทียบกับมือให้ดูนะครับ เทียบเออเห็นไหมเครื่องมันไม่ได้ใหญ่มาก แรงปั๊มเนี่ยเขาแปดร้อยวัตต์เลยนะ ก็คือเยอะอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ บางคนอาจจะเคยเห็นเครื่องเล็กๆ ที่สะพายข้างมาก่อน อันนี้จะเป็นเครื่องที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับผม หลักๆเนี่ยพอแกะกล่องมาเนี่ยครับก็จะเจออุปกรณ์ต่างๆนะครับ มีตัวเครื่องมีถังสีนะครับผม แล้วก็ตัวน่าจะเป็นด้ามจับนะครับ รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆนะครับสำหรับใช้งาน รวมถึงอุปกรณ์เสริมนะครับ แล้วก็ใบรับประกันครับ แล้วก็ checklist ครับผมว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง อันนี้เขาก็เช็คมาให้หมดแล้วนะว่ามีครบไหมนะครับ แล้วก็มีรูปประกอบด้วยให้เราดูว่าของครบหรือเปล่านะครับ อีกอันหนึ่งสำคัญมากนะครับ ก่อนใช้งานเครื่องพวกนี้ เพราะว่าถ้าผมไม่เคยใช้มาก่อนเนี่ยก็ต้องดูคู่มือก่อนใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยคู่มือเขามีทั้งภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็คู่มือภาษาไทยด้วยนะครับ มีบอกวิธีหมดเลย แล้วก็วิธีการประกอบนะครับ เพราะว่าตอนที่มาเนี่ยเขามาเป็นชิ้นๆแบบนี้ เราต้องเอามาประกอบกันก่อน โอเค เดี๋ยวผมขอประกอบเครื่องก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะใช้พ่นได้ไหม ตอนนี้นี่คือทาด้วยลูกกลิ้งรองพื้นไปประมาณหนึ่งแล้ว อย่างแรกเนี่ยครับ เราก็ต้องประกอบตัวถังสีกับด้ามจับก่อนนะครับ อันนี้เข้ามาสองชิ้นนะครับ เราใส่เข้าไปแบบนี้นะ แล้วก็ล็อกเข้ามานะครับ ง่ายๆเลย คือให้มันเหมือนปืน แล้วตรงนี้ครับเขาจะมีสลักล็อกอยู่นะครับ เราก็ล็อกเข้าไปแบบนี้ครับ มันก็จะสามารถที่จะพ่นสีได้แล้วนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นชิ้นแรก ต่อไปก็คือตัวท่อลมแล้วก็ตัวกระป๋องสีนะครับ เขาจะมีเขี้ยวอยู่เห็นไหมครับ ให้เราใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ ตามเข็มนาฬิกาเลย ให้มันขึ้นว่าล็อกนี่ครับ ส่วนท่อนี้นะครับ เขาก็จะมีลูกศรชี้อยู่นะ ว่าอันนี้ปลดล็อกนะครับ เป็นลูกศรชี้ข้างบนเขาจะมีลูกศรเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ตรงเครื่องเขาเนี่ยจะมีอยู่ ให้เราใส่ให้มันตรงกันครับ แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ ให้ตัวล็อกมันล็อกลูกศรตรงกันนะครับ ถ้าตรงกันก็คือจบแล้วนะ ไม่ต้องไปบิดแรงกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวเกลียวหัก สีที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น jbp aircleans นะครับ ตัวนี้สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายนะครับผม
งั้นมาจับเวลากัน
สามารถเอาผ้าชุบน้ำเช็ดสกปรกที่อยู่บนสีออกได้เลย ก็เลยซื้อมาใช้ครับ อันนี้เนี่ยเขามีกระบอกตวงสีมานะครับสำหรับวัดว่าสีเราเหลวหรือข้นแค่ไหนนะครับ โดยเขาจะให้เราใช้ ตัวนี้เนี่ย ตักสีที่ผสมแล้วนะครับ แล้วก็วัดว่าภายในหนึ่งร้อยสิบวินาทีหรือหนึ่งนาทีห้าสิบวิเนี่ย มันไหลออกหมดหรือเปล่านะครับ ถ้าไหลออกหมดก็คือจบนะครับ ถ้าไหลออกไม่หมด ก็คือสีข้นไปนั่นเอง อันนี้เขามีที่พักนะครับ สามารถพักสีไว้ข้างกระป๋องสีได้นะครับ ถ้าหมดก่อนก็คือสีใช้ได้ แต่ถ้าหมด ถ้าเวลาหมดแล้วสียังไม่หมดเนี่ยก็คือข้นไปนะครับ ผมก็เตรียมน้ำร้อนเนี่ยมาข้างๆนะครับ ไว้ผสมเพิ่มอยู่ละ อย่างที่เห็นนะครับว่าสีจะหมดแล้วนะครับ เวลายังเหลืออยู่อีกสามสิบเอ็ดวินาที ผมว่าสีน่าจะเหลวกว่านิดหน่อย แต่ก็น่าจะโอเคนะครับ กับตัวเครื่อง เหลือเมื่อกี้เหลืออยู่ยี่สิบวินาทีนะครับ ก็แสดงว่าสี เหลวกว่าระดับที่เขารองรับได้นิดหน่อย ก็แสดงว่าสามารถพ่นได้นั่นเอง ในส่วนประกอบของเขาเนี่ยเขาให้หัวพ่นมาอยู่สามขนาดนะครับ ก็คือ หนึ่งมิลนะครับผม แล้วก็สองมิลนะครับ แล้วก็ สองจุดห้า มิลนะครับผม ซึ่งเป็นหัวใหญ่สุด คราวนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นสีน้ำมันครับ สีเนื้อละเอียดเนื้อใสๆเนี่ย ให้ใช้หัวเล็กครับ ขนาดหนึ่งมิลไม่เกินสองมิลนะครับผม แต่ถ้าเป็นสีผสมน้ำนะครับ อย่างสีทาบ้าน สี สีที่มีเนื้อสีนะครับ ให้ใช้หัวขนาดสองมิลลิเมตรหรือ สองจุดห้า มิลลิเมตรครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ ห้ามใช้กับหัวหนึ่งมิลลิเมตรเด็ดขาด เพราะว่ามันจะตัน แต่ถ้าหัวตันครับ เขามีตัวเข็มแยงรูมาให้นะครับ สำหรับ แยงเข้าไปทิ่มให้ให้หัวมันไม่ตันนะครับผม อันนี้ก็เป็น ตัวเข็มนะครับ เขาให้ตัวกัน เข็มทิ่มมาด้วย ส่วนวิธีการประกอบหัวพ่นนะครับ เราก็จะเอาหัวขนาดสองมิลนะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ เขาจะมีเขี้ยวอยู่ เสียบเข้าไปให้มันตรงกันนะครับ แล้วก็ ใส่ฝาลงไป แบบนี้ครับ แล้วก็เกลียวล็อก ล็อกให้เรียบร้อย ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีเกลียวปรับความกว้างของสีนะครับ ว่าเราต้องการสีกว้างหรือสีแคบหรือว่าเป็นสีแนว เขาเรียกอะไร เป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ เนี่ยเลือกแนวได้ ด้านนี้ครับ เลือกปรับความกว้างของสีได้ด้วย เราก็จะเอาเนี่ยครับกระบอกน้ำนะครับ อันนี้ ตักสีขึ้นมานะครับ แล้วก็กรอกใส่เข้าไป ประมาณนี้ พอเทสีใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็หมุนตัวนี้เข้าไป อันนี้เนี่ยผมก็เทสีใส่แล้วนะครับ แล้วก็ประกบฝาเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวจะลองเปิดเครื่องนะครับ เปิดสวิตช์เครื่อง แต่ก่อนที่เราจะพ่นนะครับ เราก็ต้องปิด ส่วนที่เราจะไม่โดนสีนะ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อันนี้ก็คุมพลาสติกคุมอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว เวลาพ่นเนี่ยก็จะได้พ่นทีเดียวเลยครับ เวลาพ่นสีครับ เราก็ต้องใส่ถุงมือนะครับ แล้วก็แว่นตารวมถึงหน้ากากกันสีให้เรียบร้อยนะครับ สีจะได้ไม่เข้า หน้าเข้าตาเข้ามือให้อันตราย อันนี้เวลาปิดเครื่องเนี่ยมันก็จะมีสีหยดออกมาจาก ช่องสีนะครับ เพราะว่าแรงดันมันยังเหลืออยู่นะครับ อันนี้ก็ระวังนะครับ มันจะเปื้อนนิดหน่อยก็หาที่รองนะครับ มีผ้ารองไว้ก่อนก็ดี อันนี้คือถ้ากั้นไม่ดีนะครับ ถ้าปูพื้นไม่ดีเนี่ย สีมันก็จะติดพื้นแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องปูเก็บขอบให้เรียบร้อยนะครับผม อาจจะมีต้องมาเก็บงานอีกหน่อยนึงนะ พอดีไป กินอะไรมานะครับ แล้วก็กลับมารอดูสีแห้งว่าเป็นยังไง ก็ถามว่าพ่นได้ไหมก็พ่นได้เกือบหมดนะเนี่ย เหลือบางส่วนนะครับที่ยังต้องเก็บงานอีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวอาจจะมาพ่นซ้ำตอนที่เป็นกลางวันนะครับ น่าจะมองเห็นชัดกว่า แต่ที่เห็นดำๆนั่นเป็นเงานะ เออ เนี่ยครับ โอเค ถือว่าทำงานได้เร็วนะ ถ้าเทียบกับใช้ลูกกลิ้งนะครับผม ก็ถือว่าโอเคเลย แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าอันนี้เป็นการทดลองนะครับผม ลองจากส่วนที่มันแบบเลอะได้เนี่ย อย่างดาดฟ้าเงี้ยผม ทำเลอะได้อยู่นะครับ ก็เลย บางส่วนที่ไม่ได้ปูพื้นไว้นะครับ มันก็จะมีสีหยดบ้างนะครับ ส่วนไหนที่กันไว้เนี่ย มันก็จะกันได้อยู่นะครับผม หรืออย่างตรงหน้าต่างเนี่ย อันนั้นก็คือกันได้เลยนะครับ เพราะว่าเราแปะเทป กันไว้เรียบร้อยละ ครับ โอเคเลย ความขาวของเดิมเนี่ย สีมันร่อนหมดแล้วนะครับ มันเป็นสีเทาๆ สีปูนเลย ปูนเก่าเลยนะครับ เราก็ ทารองพื้นไปก่อนแล้ว แล้วก็มาพ่นสีขาวทับอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อดีของเครื่องพ่นสี pumpkin ตัวนี้นะครับ มันสามารถพ่นทับได้นะครับ ส่วนไหนที่เราพ่นไปแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าสีมันยังไม่ขาวพอเนี่ย เราก็กลับมาพ่นทับอีกทีได้เลยนะครับ ข้อดีก็คือไวกว่าลูกกลิ้งประมาณหนึ่งเหมือนกัน แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตรงไหนที่ เราไม่ได้ปิดไว้เนี่ย มันหยดเต็มเลยนะครับผม อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวก็เอามาแช่น้ำนะครับ แล้วก็ล้างตอนนี้ผมเอาหัวฉีดนะครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วอย่างที่เห็นนะครับ มอมแมมใช้ได้เลยนะครับ อันนี้หัวฉีด เดี๋ยวคงเอาไปแช่น้ำแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ ทุกอย่างล้างได้หมดยกเว้นตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเดี๋ยวเอาผ้าเช็ดเอา ประมาณนี้ครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ หวังว่าคงจะเห็นภาพกัน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย